เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนตั้งค่า Pin to Share แบบ Hybrid กันนะครับ ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปที่จัดการ MyPinmall นะครับทุกคนทางด้านซ้ายนี่เนาะและให้เราเลือกตรงที่จัดการ Pin to Share ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Pin to Share แบบ Hybrid นะครับมันคืออะไรเนาะทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่า Pin to Share นะครับมันก็คล้ายๆกับ Flash Sale ในแอปอื่นๆนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการจับกลุ่มรวมคนมาซื้อกันนั่นเองเนาะเพื่อให้ได้ราคาพิเศษนั่นเองนะครับก็อาจจะตั้งเงื่อนไขเป็น 4 คน 5 คนหรือกี่คนก็ได้นะครับตามวัตถุประสงค์ของร้านเราเลยเนาะนี่นะครับสินค้าจะมีอยู่ 3 ประเภทเนาะก็คือสินค้าปกติสินค้า Pin to Share แล้วก็สินค้าแบบ Hybrid นะครับซึ่ง Pin to Share นะครับผมได้สอนทุกคนไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น Pin to Share แบบธรรมดาเลยนะครับและคลิปนี้นะครับเราจะสอนเป็นสินค้าแบบ Hybrid นะครับหรือว่า Pin to Share แบบ Hybrid นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นการผสมกันนะครับหรือว่าเลือกได้นะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะซื้อสินค้าแบบในราคาพิเศษที่จับกลุ่มกันมาแบบ Pin to Share หรือว่าจะซื้อสินค้าแบบปกติก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแบบนี้เรียกว่า Hybrid เนาะก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีกันเลยนะครับซึ่งวิธีนะครับไม่ยากนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนเป็นแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับวิธี Pin to Share แบบก่อนหน้านี้นะครับแค่ต่างกันนิดหน่อยเนาะ อันนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นแคมเปญ Pin to Share นะครับที่ผมจะสร้างไว้ก่อนหน้านี้เนาะก็ถ้าเกิดเราจะสร้างเป็นแบบไฮบริดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดที่สร้างแคมเปญนะครับมุมบนขวาเนาะ และเลือกสินค้านะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับไฮบริดก็คือเราจะตั้งจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่ไม่เต็มจำนวนตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมตั้งเต็มเนี่ยเป็น 999 เนี่ยมันก็จะเป็น Pin to Share ธรรมดาเนาะแต่ถ้าเกิดผมตั้งเป็น 998 มันก็จะกลายเป็นไฮบริดนะครับหรือจะตั้งแค่ 50 อันก็คือไฮบริดเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวผมจะตั้งแค่ 50ละกันนะครับแล้วก็ใส่ชื่อแคมเปญนะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับผมก็จะเป็น Test Hybrid ละกันนะครับ แล้วก็เลือกเวลาเริ่มนะครับก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันแค่จำนวนสินค้าที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเลือกวันเวลาเนาะแล้วกดยืนยันครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมครับทุกคนเงื่อนไขแล้วก็กลุ่มต่างๆนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะๆเลยนะครับกับ Pin to Share ธรรมดาเลยต่างแค่อะไรครับต่างแค่จำนวนตรงนี้นะครับบอกเลยว่าตรงนี้ผมต้องย้ำนิดนึงนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเนาะว่าเราเนี่ยต้องตั้งค่ายังไงมันถึงจะเป็นไฮบริดถึงจะเป็น Pin to Share ธรรมดานะครับ ก็คือตั้งค่าตรงจำนวนชิ้นตรงนี้ตรงเดียวเลยนะครับตรงเงื่อนไขต่างๆเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยนั่นเองนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมจะไปไวๆเลยนะครับเพราะมันเหมือนกันเนาะ ตั้งเป็น1กลุ่ม1คนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็5บาทเหมือนเดิม และกดยืนยันครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการสร้างแคมเปญแบบเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับ ก็กดรับทราบได้เลยครับ แล้วก็รอแคมเปญเริ่มเหมือนเดิมเลยนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวผมรอแคมเปญเริ่มก่อนนะครับ แล้วให้ทุกคนดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับแคมเปญ Hybrid ของผมนะครับ ก็ได้ทำการสร้างเสร็จสิ้นแล้วนะครับ กดไปที่กำลังดำเนินการเนาะเหมือนเดิมอันบนนี้นะครับคือ Hybrid นะทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับว่าในมือถือหรือว่าในจอของลูกค้าเนี่ยมันจะขึ้นแบบไหนนะครับแคมเปญนี้เนาะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าแอปของ MyPinmall เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เราเลือกตรง Pin to Share นะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับ นี่ผมกดให้ดู นี่ มันจะมีสินค้าอยู่ 2 อันนะครับ ก็คืออันแรกนะครับที่ผมสร้างไว้นะครับ จะเป็นแบบ Pin to Share ธรรมดาเลยนะครับ มันจะมีแค่คำว่า Pin to Share เนาะ และอันที่2นะครับตุ๊กตาฮิปโปนะครับ มันจะเป็นแบบ Hybrid นะครับ มันจะมีคำว่า buy now เพิ่มขึ้นมานะครับ ทุกคนจะเห็นเนาะอันนี้นะครับก็คือเราสามารถกดเข้าไปนะครับ และเลือกซื้อได้นะครับ ว่าเราจะเลือกซื้อแบบร่วมกลุ่ม Pin to Share หรือว่าเลือกซื้อแบบธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเนี่ยตรงนี้มัน 10 บาทใช่ไหมครับ ราคาเดิมเนาะผมจะสามารถกดซื้อทันทีก็ได้นะครับเนี่ยกดซื้อในราคา 10 บาทเลยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ หรือจะซื้อแบบ Pin to Share นะครับก็คือกดเข้าร่วมกลุ่มแบบนี้นะครับและกดยืนยันนะครับเพื่อทำการชำระเงินแบบเดียวกันกับแคมเปญ Pin to Share ธรรมดาที่ได้ทำไปเมื่อกี้เลยนั่นเองเนาะหรือจะกดเพิ่มลงตะกร้าไว้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยแล้วมันจะขึ้นจำนวนสินค้าคงเหลือในคลังให้เราแบบนี้นะครับนี่ ก็สามารถกดเพิ่มได้นะครับนี่เป็นราคาปกตินะครับ ถ้าเกิดเป็นสินค้า Pin to Share นะครับจะกดให้ดูนะ เห็นไหมครับมันจะไม่มีคำว่าเพิ่มลงตะกร้าหรือว่าซื้อทันทีนะครับจะมีแค่คำเข้าร่วมกลุ่มหรือว่าเลือกกลุ่มดูกลุ่มแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าถ้าเกิดลูกค้านะครับกดสั่งซื้อแคมเปญมาแล้วนะครับแล้วคำสั่งซื้อนะครับหรือว่าออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับก็อันดับแรกนะครับเมื่อลูกค้าสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับตามจำนวนกลุ่มที่เราตั้งค่าไว้เนาะมันก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คำสั่งซื้อนะครับมันจะถูกย้ายไปที่คำสั่งซื้อรอดำเนินการโดยอัตโนมัตินะครับเลือก MyPinmall ผมสามารถกดติ๊กถูกนะครับและยืนยันรายการนะครับ นี่ กดยืนยันครับ และไปดูที่คำสั่งซื้อสำเร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาอันบนสุดแบบนี้เลยนะครับผมสามารถกดสร้างเลขพัสดุพิมพ์ใบลาเบลแล้วก็เรียกรถเข้ารับต่างๆได้เหมือนกับที่ผมเคยสอนไปในคลิปก่อนๆเลยนะครับตามกระบวนการที่เราเคยทำใน MyOrder เลยหรือว่าตามแบบที่เราเคยขายใน MyPinmall ของสินค้าปกติเลยนั่นเองนะครับ โฟลจะเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะเพียงแค่ให้มันนะครับแคมเปญสำเร็จนะครับมันจะย้ายไปให้เราอัตโนมัติเนาะ ในส่วนของลูกค้านะครับก็จะเห็นเป็นรอจัดส่งแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการสร้างแคมเปญ Pin to Share แบบ Hybrid นะครับทุกคน ถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อสอบถามแอดมินของ MyOrder หรือว่า MyPinmall ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ